สวัสดีครับวันนี้พาทุกท่านมาอยู่ที่วัดพนัญเชิงวรวิหารจังหวัดอยุธยาครับ วันนี้จะขอเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงนะครับเกี่ยวกับตัวผมแล้วก็คนในครอบครัวนะครับเกี่ยวกับปาฏิหาริย์เลยก็ว่าได้ ย้อนกลับไปในวันที่สิบนะครับเมษายนสองห้าหกแปดที่ผ่านมานี่เองครับ คืนวันที่สิบนะครับแฟนผมเนี่ยก็เข้านอน กลางดึกนะครับเธอฝันว่ามี พระสงฆ์รูปหนึ่งนะครับ น่าศรัทธาเป็นอย่างยิ่งอายุราวๆประมาณหกสิบปีเศษๆได้ ท่านก็เดินบิณฑบาตมา แฟนผมเนี่ยซึ่งก็รอใส่บาตรอยู่แล้วนะครับท่านก็เดินมา อยู่ดีๆท่านก็ทักขึ้นมาว่า อีหนูเอ้ย บอกแฟนเองเนี่ย ไปเอาของที่ฝากไว้ที่วัดพนัญเชิงมาได้แล้ว ฝากไว้นานแล้วนะ รีบไปเอาซะเดี๋ยวมันจะไม่ทันการ เออหลวงพ่อคะ ฝากอะไรไว้เหรอคะ หลังจากที่ถามหลวงพ่อไปนะครับหลวงพ่อท่านก็หันหลังกลับแล้วก็เดินลับตาไปอย่างนั้นนะครับ แฟนผมสะดุ้งขึ้นมากลางดึกก็รีบไปจดใส่สมุดเลยนะครับเกี่ยวกับความฝันเช้ามาเนี่ยเธอก็ เล่าให้ผมฟังทุกอย่างครับ ผมก็บอกว่าเอาเป็นว่าวันที่สิบสามวันสงกรานต์เนี่ย หยุดงานพอดีเราก็ค่อยไปแล้วกันเนาะ วันที่สิบสามนะครับผมก็พาครอบครัวไปที่วัดพนัญเชิงครับเข้าไปสักการะองค์หลวงพ่อโต อธิษฐานจิตนะครับ อธิษฐานบอกว่าที่แฟนผมฝันนะครับ หลวงพ่อช่วยชี้ทางหน่อยว่าหมายถึงอะไรให้มาเอาอะไร หลังจากที่กราบองค์หลวงพ่อโตในวิหารนะครับก็เดินรอบๆไปนะครับจนไปสะดุดตาที่วิหารเขียนบริเวณโซนด้านหน้าของวิหารองค์หลวงพ่อโตนะครับก็เข้าไปกราบองค์พระพุทธรูปสมัยกรุงศรีอยุธยาครับ เข้าไปแล้วก็มองเห็นเซียมซีนะครับก็เลยเขย่าปรากฏว่าได้เบอร์สองเจ็ดมาครับ ก็อ่านดูนะครับในใบทำนายเนี่ยก็บอกว่าผมเนี่ยจะโชคดีหน้าที่การงานก็ดีมีลาภก็ว่ากันไปนะครับ เอาละครับพอออกจากวิหารแห่งนี้นะครับ ก็เดินมายังโซนวัตถุมงคล กะว่าจะเช่าภาพองค์หลวงพ่อโตเนี่ยไปบูชาที่บ้านครับ ก็เดินดูทั่วแล้วก็ได้ภาพองค์หลวงพ่อโตมาครับ หลังจากที่ออกจากวิหารเนี่ยก็เดินไปที่แผงลอตเตอรี่ครับ ก็ไปจับมานะครับตาม ปุถุชนคนทั่วไปนะครับยังมีลักโลภโกรธหลงก็เอาลอตเตอรี่มา ผลปรากฏว่าวันที่สิบหกเมษายนสองห้าหกแปดนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลออกมีสองเจ็ดจริงๆด้วยครับทุกท่านแต่ว่า ไปออกด้านบนซะงั้นก็เท่ากับว่าผมไม่ถูกลอตเตอรี่เนาะ ถ้าออกล่างเนี่ยก็จะถูกแต่ว่านอกรัฐบาลเนี่ยก็ซื้อติดไว้นะครับ ก็ทำให้ งวดนั้นเนี่ย มีทรัพย์มีลาภนะครับค่อนข้างที่จะมากโขเลยทีเดียวก็เรื่องราวแปลกๆนะครับที่เกิดขึ้นจริงนะครับก็คือว่าไม่ได้ปรุงแต่ง ถ้าการเล่าครั้งนี้นะครับเป็นการปรุงแต่งขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นการสร้างวจีกรรมนะครับเรื่องทั้งหมดเป็นเรื่องจริงนะครับเกี่ยวกับปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นจริงๆกับครอบครัวผมครับนำมาเล่าสู่กันฟัง
ที่ถล่มลงมาทับๆนะครับก็เลยเชื่อว่าตรงจุดนั้น